สวัสดีค่ะ วันนี้เอาน้ำพริกมาโชว์ มาจากประเทศไทย อันนี้น้ำพริกปลาแห้งค่ะ พริกปลาร้า อันนี้แมงดาปลา เอ่อ แมงดาปลาแห้ง พริกแมงดาค่ะ เป็นปลาแห้ง อันนี้ก็แมงดาค่ะ ปลาร้าแมงดา ปลาร้าไหม ตำมั่วค่ะ น้ำยำ น้ำปรุงสำเร็จค่ะ ตำมั่ว อันนี้ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ถูกใจมากเลยค่ะ วันนี้จะลองทานตำมั่วนะคะ ว่าน้ำปรุงเขาจะอร่อยหรือเปล่า นี่พริกผง หนึ่งกิโลกรัม พ่อตำให้ อันนี้ปลาป่นค่ะ ไว้ทำหมี่ยำ นี่ วังพรม มีทุกอย่างค่ะ นี่ แล้วก็นี่ ดมอย่างเดียว ค่ะ แก้ปวดเมื่อย ยาดม มันช่วยได้นะคะ สำหรับคนไทยมันช่วยได้ เหนื่อยๆอ่อนเพลียเราก็สามารถทำได้ นี่ น่ากิน แค่นี้ ของกินประจำบ้านนะคะ สุดยอด